สวัสดีค่ะพ่อเรือง
ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่าน
สวัสดีค่ะ คุณพ่อเรื่อง ค่ะ วันนี้เช้าวันหวยออกดิ
แม่นตัว
ปูมาไปปอปูมาจากกองสลากไป
เลขนี่เต้
ค่ะ
เลข ล่างนี่มันตีซื้อได้อยู่สามตัว
เลขล่างนะถ้าคิดว่าถ้าจะมาล่าง
แม่นคือ 338
ให้ฟังเตือนนะ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อโอ้ย38ก็ถือแล้วเนาะ
กับ 58กับ08เท่านั้น อยู่หันมันมีอย่างแล้ว
น้องมาเรื่องนะ เดี๋ยวเด้อ เป็นยังก็มั่นใจว่ามันจะมาล่างค่ะพ่อ เป็นยังก็มั่นใจมันจะมาล่างค่ะแท้
หน่อย มาล่างเฉยเลข38
ใจหลักของพ่อเรื่องนี่แต่ฮะ เนี่ย นี่เด้
นี่วะเดี๋ยว
อันมือนั่นนี่นี่คงทุกทาย อย่าลืมเด้อ ไฟใหม่เฮียนก็เจ้าน่ะ
92นี่
เออ
บ่แน่เด้อย่าลืม
ทางนั้นนะเพิ่งไปเบิ่งเอาวะ
ทั้งนับเพิ่งทั้งหนึ่ง FC คอมเมนต์มามันจะเป็น9119 1169ไหม169
169
อันหนึงจะเป็น9192มันแล้วแต่ใส่นี่แหละมันเขาของเฮาเบิดเลยพ่อ หนูว่าบ่19กับ92เอา เลขออกมือนี่แม่น
มื้อนี้
นี่ตัวเพิ่มตัวเดียว
เพิ่มตัวไหน
เพิ่ม38ตัวเดียว
เพิ่ม 38
เพิ่ม38 นะ
เรียกล่าง
ตัวนี้ก็ยังเหมือนเดิมให้เอาหนานี่เนาะ
เหมือนเดิมหน้านี้เลยไม่ต้องเขียนอีก
ไม่ต้องเขียนใหม่เนาะ มือนี้เพิ่มมากคือ38เม็ดเดียว ล่าง ล่างบนก็เอารัดไว้หลดเถอะนะพ่อเด็กบ่เยอะ
บ่ บนนะเอา07ตัวเดียวรถนะ
เขียนใหม่ซะ
507นะโอ้ยเขียนอย่างนี้เนี่ยเพิ่มไว้เนี่ย
ตัวนี้เนาะ507เออ
<laughs> เพิ่มแต่38ตัวเดียวใช่ไหม
แม่น
ค่ะ
เขื่อนจะซื้อเม็ดเดียวคันว่ามันลายก็คือ บนนี่507ล่างนี่38จังซี่แม่นบ่พ่อ
แม่น
เอาโซ่ให้เพิ่นเบิ่งโลดโทษตัวต้นพี่ละเฮา
เนาะ
นี่ละ
ด่วนเด้วันมื้อนี้เช้าวันหวยออกช้าบ่ได้
ปูมาไปบัดนี้พ่อ
มาแล้ว
เพิ่นวางไหนเนี่ย
เอาเพิ่นก็เอา38นี่ละมาให้นะ
บอกจังไดบ่บอกกล่าวห้องไหนบ่พ่อ บอกห้องไหนบ่
เนาะเพิ่นก็ บอกว่าเอาเป็ดมาให้หลายมือแล้วมือนี้เอา38มาให้ว่าซั่น
โอ
อ๋อ
้
เอาเป็ดมาให้หลายมื้อแล้ว
โอเป็ดนี่ก็คือ8
เป็ดกับ8 3กับ3
เอาเป็ดมาให้จักตัวบ่พ่อ เป็ดกับไข่ดิ
ไข่หน่วยหนึ่ง กับ กับเป็ดอยู่น้ำสางหันมันแล่นมาหาหลายตัวอยู่เป็ดซุ่ม
จ้ะ
ที่เอามาให้สุดหลังนี่คือ6 7ตัว
จ้ะ
6 7ตัว
7ตัว
งามนี่พ่อเลขงวดนี่พ่อมีแต่งวดงามๆแล้วปู่บ่ได้บอกว่าอัน47กับ11นี่ เพิ่นเว้าคือจังเก่าบ่
บัวเบาไหนเพิ่นมาห้องบอกแล้วก็แล้วเด้
อ๋อเพิ่นจะบ่มานี่อีกมีแต่มาบอก
เรียกตัว มีเต้าเป็ดมาให้
แสดงว่าเข้าแล้วล่ะมักเอาของมาให้เนาะ
กับนี่สุดท้ายนี่
จ้ะ
ก็คือ 38ค่ะ
คือ38
เอานี่ค่ะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมฝัน
ตอนนี้เรียกล่างกับ3หางเท่านี้
ค่ะอย่าลืมฝันตองงวดของพ่อเรื่องน้ำเด้อ ฝันว่าอันไฟใหม่เฮียนน่ะ
นี่ไฟใหม่เฮี้ยนอันนี้เขามาห้องบอก
แต่หนูก็ยังฝันเห็นทางดับเพลิงอ่านทางดับเพลิงนี่งวดนี่ฝันวันพอเรื่องเอาโลดแต่ว่าไปบ้านเลขที่ยาผ่องบ้านเลขที่อีหยังสันนี้ ทางดับเพลิงไปอิงไว้เฮียนยาผ่องพร้อมเด้
แล้ว
ว่าในโทษถามเราอยู่ว่าบ้านเลขที่เราอีหยัง สำคัญที่บ้านเลขที่เราก็ออกดีดีเด้ เนี่ยเฮียนร้านค้าเนี่ย มันล่ะ แต่ว่าแบบเผอิญในความฝันมันเป็นเฮียนเก่าเฮียนใหม่แม้แต่เรื่องเด็กเก่าตัวเก่ากับประจัก เพราะว่างวดนี้ก็เบาๆเนี่ยนะพ่อเนาะเพราะว่าหวยสัญจรบ่
งาน
สัญจรที่สารคาม นี่ ก็ฝันแค่นี้
สวนแค่นี้นะเนี่ยคือมาได้เห็นตัวติ่งๆมันคือตัวนี้ครับตัวนี้นะ
เรื่องเก่าว่าฝันว่า วงเลยบ่
ลง
ตัวนี้นี่ เสื่อนไปหาซื้อรถท่านใด
โอ้
คันซื้อได้คือซื้อเลย
ซื้อได้
รับประกันออก
แม่นมีตัวนี้กับตัวนี้
38กับ58นี่คิดว่ามาลางแท้ๆ
ล่างโดยตรง
โอ้มาล่าง
หนูฝันว่าได้เก็บเห็ด
ก็ต้องบวก
เก็บเห็ดนี่เป็น58บ่ บ่ต้องบวกล่างเอาแต่บนคือจังงวดที่อัน
นี่นะนี่สองตัวนี่
นี่คือ17อยู่ล่างงวดนั้นเลยเนาะ มั่นใจคืองวดนั้นเลยมาพอ
งาน ยงกลุ่มไม่รอดนี่
เอาปากกาวงกลมไว้ด้วยพ่อ
ขอแปด
ตั้ง คลิปนี้ละเข้มข้นที่สุดแล้ว คันว่ามันหลายตัวก็เอาเนี่ย ล่างนี่มีสองหางบนก็เม็ดเดียวไปโลด04ไปสิซื้อได้
มันได้บ่
บัว04นับตั้งแต่04จนฮอด09เด้อ
07จักถึงได้บ่ได้เห็นบ่
07นี่กับว่าแน่ เพราะว่า จักสิวางเลยเนาะพ่อ นี่ล่ะซื้อยากเลย ไปเบิ่งลอตเตอรี่แล้วยังเต็มอยู่ไหมพ่อ
ถ้าเลขติดศูนย์ บนงวดนี้นะ มันจะออกใน4ตัว
มีตัวไหนเนี่ยค่ะ
มีตัวใดนะ
มี 02 04 05 07เท่านั้น
02ยานมาคู่กัน702จะเป็นไว้ได้บ่
จัก
ถ้าจะเป็นกับ207เป็นดีเลย คิดว่า
แต่เลขมันนี่แหละ507ซื้อเอารถ
50นี่บ่มาอยู่หลังเนาะพ่อเนาะพ่อมันดังอีหลีไหม
507ซื้อเอารถ
อันนี้มาคู่กันแต่เด้อนี่3ตัวนี่
แม่น
507 750นี่ ถ้าหนูมักแล้วล่ะพุ่นน่ะมักอยู่ข้างเทิงพุ่น บ้านเลขที่
<laughs>
นี่บ่
92/ หมู่19นี่ มักแห้ง
มือ 19 เป็ดเขาเอาไปให้ล่าสุดนี่เกาไปไว้ตารางเฮียนเฒ่าแม่นี่
นี่ ค่ะ
อืม
บ้านเลขที่63
63/19คือกัน
นั่น หนูจุดธูปได้963งามงามแต่เรื่อง
มื้อนี่963
เลขธูปหนูจุดน่ะ
ว้า
เช้าวันออกหนูจะจุดใน FC บ่เข้าเรื่องวันมื้อนึงหั่นเทิงวันนี้เป็นหยังคือมากเลยมากมากมา93กับ63เอาเป็ดไปไว้บ้านนี่ละอันฟันนี่ละ ที่ได้ลืมนี่63นี่
ซื้อเอา
มันใจ58กับ38นี่แห้งคักมันมาพอ
งั้นที่ไป ให้ลูกซื้อนี่แหละ58กับ38ตัวนี้เรื่องรถก็ดีมากเลย
ครับ ได้และบ่ คือได้ยินข่าวฝันว่ามีผู้สาว
ฮะ
มาหาบ่
บ่ละ
บ่เล่นซื่อๆ
โอ้ยอยากฝันเมืองบ่ได้ฝันเที่ยดิ
แจ็คแล้วข้องพ่อด้วยถามเมืองฝันว่าผู้สาวว่าซั่น
เนี่ย
ว่า
โอ้
ฝันหยังว่าอัน
นอนฝันหาผู้สาวหวว่าซั่นคือตื่นสวยแท้ว่าซั่น
โอ้ก็ว่าเนี่ยตัว เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ค่ะเพราะเรื่องกับฝัน
ตอนนี้นะท่านี้นะเลข
ค่ะมีเพิ่มมาก็คือ38เม็ดเดียวเนาะพ่อเนาะ
38 ตัวเดียว
ค่ะส่วนนั้นอันนั้นก็คือฝันตองวดตั้งแต่เราได้เฮ็ดคลิปไปนี่ 3-4 คลิปแล้วเนาะ
อันนี้ต่องวดได้ไฟใหม่เฮียนเขา
โอ้
แล้วก็ไฟไหม้เฮียนี่สุดยอดเด้อ ออก
บ้านเลขที่
แต่ว่าขันเจ้าของฝันน่ะบ่ดีเด้แต่ว่าค่าผู้อื่นฝันน่ะบ้านเลขที่ออก
อ๋อ
นี่แหละไฟใหม่เฮียน
ค่ะ ค่ะ FC
แล้วพังรับเพื่อนไปดับนะ
ค่ะ
ค่ะ
ขึ้นรุ่นมา ฝันว่า
ฝันว่าปู่มาห้องบอก
เขามาห้องบอกน้ำทาง
ค่ะ
คนเต็มทางอยู่เรียกออกแล้วออก4 7กับยังอีกแล้วว่าสัน11ว่าสัน
ค่ะ
หนึ่งก็งามเรื่องวันนี้ ยานมันสิเป่าบ่
จักแล้วก็ทอเห็นนี่แหละ
ค่ะ
เสี่ยวรถเรียกว่าอะไรตัวหรอก
เพิ่มมาก็คือ38เม็ดเดียวนะคะวันนี้ส่วนตู้นี่ก็คือยั่งเหมือนเดิมแล้วพ่อเนาะคันว่ามันหลายตัวก็เลือกเอาแต่ตัวที่พ่อวงให้เนาะตัวที่พ่อเน้นให้
1 2 3 4 5 6 7
ใจบุญเมื่อคืนแม่ฝันเห็น
8 ตัว 9ตัวนึง
ในหลวงร10 FC แม่
ถ้ามันสับกันไว้เราเรียกนี่
ตีให้หน่อย
58ก็อยู่นี่เมื่อ
เพราะแม่บ่ออก71กับ72โลดอายุเพิ่นเท่าใดในหลวงร10
ได้17 11ปี
นั่น
เอา
หนูก็ฝันเห็นบุญพารวยค่ะแม่ซื้อโลด หนูฝันเห็นบุญพารวยยามใดบ่ออก ออกแต่17ปั๊บเราบ่เป็นได้71สิเป็น17
17
ค่ะ
17เลขข้างนี้นะนี่
แต่บางนึงเก่าๆมันยังบ่มีมันยังมา
ไปอยู่นี่บ่มี
ในล็อกน่ะ
ตัว
บ่มีเก่าๆน่ะ
เบิ่งก่อน
ในล็อกอันที่เฮาคัดมาออกวันนี้วันนี้น่ะแหม
เออก็นั่นน่ะนี่เบิ่งให้อยู่นี่
บ่ เอาคุณแม่ก็แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะ แต่เรื่องกับฟันแค่นี้เนาะ ต่อไปก็จะพาแม่ๆไปตาม PFC ใจดีเนาะค่ะเลขเปลี่ยนเนาะค่ะ เลขเปลี่ยนเลขบาทนี่ ฝันเห็นล้อนี่ติ โอ้ยแต่เรื่องก็หนาไงเด้อ
เอียงก็ 17บ่มีนี่17บ่มี
อย่าเพิ่งโทรนะคะ
17 บ่มี
ไลฟ์เพจอยู่ค่ะ
71มีบ่
71มีบ่ค่ะบ่มีค่ะ
71 บ่มี
บ่มีค่ะก็ซื้อไว้รถ
ซื้อไปรถมันบ่แน่นอนหรอก
จ้ะ
ของไม่มีราก
ไม่แน่นอนแต่นอนแน
ลูกกลมๆตัว่
ลูกกลมๆเขาเอาใส่หมดทุกลูก
ค่ะแต่ 0 ถึง
นะสิ
9เนาะ
เอาบานี่
0 ถึง 9เป็นหยังเขาล็อกเนาะ
เอาขึ้นอีกจักรอบในบ่เลขเท่าน่ะ
เดี๋ยว0 ถึง 9กับเปียงของเขาล็อกหมดคู่ตัวเนาะนอกเลยเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
เอาซื้อตามที่เฮาซื้อได้นี่นะพ่อเนาะ
อันไหนสิเอา ตัวไหนสิเอาแน่นลงล่างเขาก็แน่นลงบนเขาก็เอาเงินเหรียญบาทใส่หลายๆข้างในมันหนักกว่าหมูนก็ลงก้อน
ค่ะ ค่ะนี่ค่ะเอา แคปหน้าจอไว้ค่ะ เหมือนเดิมค่ะนี่ ฟ้าไป เบิ่งลอตเตอรี่เด้อถ้ายังพอมีอยู่พอเรื่องฟันธงเลย58นี่ซื้อได้ซื้อเอาหลายๆโลด ฟันธงคักฟันธงแน่ ลางพร้อมบ่ต้องบนพร้อมพุ่นเด้
โอ้คัก
คักบ่
คักเด้อคือ17เนาะที่พ่อเลี้ยงนั่นให้
งวดนี้
บ่ต้องกลับพร้อมเลขสองตัว
ไม่ต้องกลับพุ่นน่ะ ป๊าด
ล่างบ่ต้องกลับ
ฟันล่างอย่างเดียว
บ่ต้องกลับเด้อค่ะท่านผู้ชม38แล้วก็58ล่างอย่างเดียว พอเรื่องฟันธงแล้ว สุดยอดค่ะ บ่เคยเห็นคลิปใดเข้มข้นมากกว่าคลิปนี้แล้ว บัดนี้ก็สิรบกวนพ่อเรืองนี่ใจบุญที่ฟ้าไปหยิบหาลอตเตอรี่ได้ป่ะนี่พ่อเพราะว่าพ่อเรื่องการันตีมาแล้วหนูก็มักคือกัน
ไปตัว
ค่ะ
ค่ะ
ยิบเอารถ
ค่ะ
58กับ38
ค่ะบัดนี้คลิปนี้ก็สิรบกวนพ่อเรื่องได้ป่ะนี่ เนาะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณพ่อเรื่อง
ก็เท่านั้นตัว
ขอบคุณ
หลายๆค่
คร
หลายๆค่
ะ
ับขอบคุณ
ะ
ค่ะ
เซ่ถึงเรียกเอ้ย FC ทุกคนเลยสาธุ
สาธุ
เฮงๆปังๆเนาะพ่อเนาะ ค่ะ